โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอน เอ เอฟ เค นะครับใน Anime Defender นะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ เราก็จะมาสอนในแบบ สี่ Account นะครับ ในการฟาร์มนะครับ แบบ ง่ายๆเลยนะครับ โอเคนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ เราจะต้องมีเจ้านี่ก่อนนะครับ เป็นการที่ทำให้ Roblox นะครับ เปิดได้หลายจอนั่นเองนะครับ นี่นะครับ โหลดนี่เลยนะครับ search ใน Google ก็เจอแล้วครับ สามารถโหลดได้เลยนะฮะ อันนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะต้องมี TinyTask นะครับ นี่นะครับ เป็นโปรแกรมตัวนี้เลยนะครับ นี่นะ ก็สามารถโหลดได้ใน Google เช่นเดียวกันนะครับ โอเค ในเมื่อเรามีสองสิ่งนี้แล้วนะครับ เราก็ต้องเปิดสี่จอนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ต้องทำจอให้เหมือนกับผมด้วยนะครับ วิธีการทำจอแบบนี้นะครับ ก็ นี่นะครับ อ่ะ สมมติว่าคุณแบบ ย่อออกมาแล้ว อ่ะ ย่อออกมาแล้วนะครับ มันเป็นประมาณนี้นะครับ คุณนะครับ ให้เรานะครับ ลากจอหนึ่งนะครับ ไปติดกับมุมนี้ครับ ให้มันขึ้นสัญลักษณ์ประมาณนี้ นี่นี่ อ่า อาจจะหนึ่ง อ่ะ ขึ้นประมาณนี้ครับ ปุ๊บ แปะ แล้วก็ขึ้นตรงนี้ครับ แปะ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ลากลงมาแล้วลากปุ๊บ แปะอย่างนี้ครับ ลากลง อ้าว เพิ่มนึง อันนี้ก็ลากลงมาครับ ปุ๊บ แปะ ก็จะได้สีจอแบบนี้เลยนะครับ จะตรงแบบเป๊ะๆแน่นอนนะครับ โอเคครับ ในเมื่อได้สีจอแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ ทำการเริ่ม เอ เอฟ เค กันได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ ไม่ต้องขยับหน้าจอนะครับ ไม่ต้องขยับซ้ายขยับขวาไม่ต้องเลยนะครับ คือมันเข้ามาก็เป็นอย่างนี้อยู่เลยนะครับ แล้วก็ตัวละครที่เราจะใช้นะครับ ก็จะเป็น ตัวมิสติกนะครับ ก็ แนะนำเป็นพวกนัตสึนะครับ ไม่ก็สุคุนะก็ได้นะครับ บอกเลยว่าการ เอ เอฟ เค แบบสี่จอนะครับ จะต้องมีคน อ่า ไอ ดี หนึ่งนะครับ แบกได้อย่างแน่นอนครับ แบบว่าคือต้องมีมิสติกตัวหนึ่งนะครับ แบบเก่งๆเลยนะ จริงๆนะ เก่งจริงๆนะ หนึ่งตัวนะฮะ ไม่งั้นมันจะแบกไม่ได้ มันจะไม่ไหวนะครับ โอเคนะ ผมจะเป็นนัตสึกับสุคุนะนะครับ ประมาณสองตัวนะ ก็จริงๆก็แล้วแต่นะครับ ว่าจะเอาตัวอะไรไปนะครับ แต่ขอแค่แบบมันแบกได้นะครับ ก็แนะนำเป็นนัตสึสุคุนะ หรือไม่ก็ฟิเลนนะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเค ในเมื่อเราได้ตัวละครที่เราจะแบกได้แล้วนะครับ เราก็เริ่มทำการ เอ เอฟ เค กันเลยนะครับ การ เอ เอฟ เค นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เอาโปรแกรมขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดอัดไปเลยนะครับ ก็จะเป็นปรับปรับตามผมนะครับ อันนี้ครับก็จะ เป็นการแบบว่า playback แบบ play ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะกดหยุดเองนะครับ ก็กดติ๊กไปนะครับ เสร็จแล้วครับ ก่อนที่เราจะทำการ record นะครับ หรือบันทึกนะครับ ให้เรากดตรงนี้ก่อนนะครับ ปุ๊บ แล้วให้เรา record นะครับ เป็น เอฟ แปด นะครับ อ่า เสร็จแล้วครับ อ่า แป๊บนึง เสร็จแล้วครับ ให้เรากด อ่า เอฟ แปด ที่คีย์บอร์ดเรานะครับ อ่ะนี่ครับพอเรา เอฟ แปด นะครับก็จะขึ้น record ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรานะครับ กดแตะมาที่ ไอ ดี ที่หนึ่งของเรานะครับ แล้วกดประตู warp นะครับ กด Story นะครับ เสร็จแล้วกด D นะครับ แล้วกด A อ่ะเสร็จแล้วก็กดคลิกสองครั้งสามครั้งก็ได้ครับที่ด่านแรกนะครับ เสร็จแล้วกด Infinity นะครับ กดคลิกคลิกคลิก แล้วกด Confirm นะครับ แล้วก็คลิกที่ D สองครับ พยายามคลิกต่ำๆนะ คลิกประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องนะครับ แล้วก็มาเดิน A D นะครับไป อันนี้ครับคลิกต่ำๆเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมันจะเกิดข้อผิดพลาดนะครับ เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยนี่นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ แต่เหมือนกันเลย อันนี้คลิกต่ำๆนะครับ ปึ๊บ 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 เหมือนกันเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะเสร็จแล้วอันนี้ครับคลิกสูงๆนิดนึง ไม่ต้องคลิกสูงมากประมาณนี้ครับ แล้วกด start นะครับ กดคลิกหลายๆครั้งนะครับ แนะนำว่ากดคลิกหลายๆครั้งไม่งั้นมันจะบั๊กได้นะครับ ไม่นั้นอ่าเราก็จะต้องมานั่งอัดใหม่ครับ เสียเวลานะ โอเคนะครับ อันนี้นะครับต้องสำคัญมากเลยนะครับ ให้เรากด A กับ S พร้อมกันนะครับ ปึ๊บ กดค้างไว้เลยนะครับ โฮไว้เลย เสร็จแล้วกด S ค้างไว้ แล้วกด A W A นะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้มันเดินมาตรงนี้นะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการวางตัวนะครับ ประมาณบริเวณนี้นะครับ เราก็จะวางนัตสึไปนะครับ ตรงไหนก็ได้ครับ ตรงนี้ปุ๊บ วางไป แล้วก็กดตัว C นะครับ C ย้ำๆ แล้วกดเลขหนึ่งอีกรอบหนึ่งปุ๊บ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  กดวางแล้วกด C นะครับ แก้บั๊กนะครับ เป็นการแก้บั๊ก เสร็จแล้วเราต้องวางอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ขยับมานิดนึงครับ แล้วก็วาง แล้วก็กด C นะครับ แล้วก็กดวาง แล้วกด C ประมาณนี้ครับ วางสี่ตัวก็ได้นะครับ แล้วแต่ ปุ๊บ เป็นการฟาร์มในตัวนะครับ แล้วกด C นะครับ แล้วกดวาง แล้วกด C แล้วก็วางอีกตัวหนึ่งครับ ปุ๊บ กดวาง แล้วกด C แล้วก็กดวาง กด C นะครับ โอเค ที่เหลือก็ชิวๆแล้วครับ อัพตัวไปนะครับ เนี่ยนะครับ อัพตัวแรกก็ได้นะครับ จะอัพตัวสอง ตัวสาม แล้วก็แล้วแต่เลยนะครับ แต่ว่าจะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งตันนะครับ ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องตันก็ได้ ขอแค่ไหวนะครับ แต่ว่าต้องอัพตัวหนึ่งโดดๆไปก่อนนะครับ จริงๆแค่ตัวเดียวก็สามารถแบกได้แล้วนะ ถ้าตัวมันเก่งจริงๆนะครับ ทีนี้เราก็ยาวๆนะครับ ส่วนอีก อีกสาม Account ที่เหลือนะครับ ก็ยืนนิ่งๆไปเลยนะครับ สามสิบเอ็ด wave นะครับ มันไม่หลุดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะอัพตัวไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีหลุดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนที่ wave ที่ สัก ยี่สิบเก้า สามสิบ แล้วกันนะครับ จะอธิบายต่อในช่วงนั้นนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ wave ยี่สิบเก้า แล้วนะครับ ก็เป็นเวลาประมาณ สิบสาม นาทีนะครับ wave สามสิบเอ็ด ก็น่าจะจบประมาณ สิบสี่ นาทีนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ก็ อ่าผมลืมบอกนะครับ เวลาอัพตัวละครนะครับ พยายามกดคลิกเยอะๆ คลิกย้ำๆนะครับ แล้วก็คลิกคลิกคลิกไปประมาณนี้นะครับ นัดสื่อนะครับผมแนะนำเป็นอัปเกรดแปดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มันจะดีที่สุดนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วแต่คนจะอัพเลยนะครับ อัพให้ตันก็ได้ครับ แล้วแต่นะครับ ก็พยายามอัพอัพตัวละครนะ เดี๋ยวมันจะไม่ไหวนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวก็รอ wave ที่ สามสิบเอ็ด เลยนะครับ ก็จะได้ รหัสละ หนึ่งถึงสอง reroll นะครับ มันสุ่มนะ ถ้าสมมติว่าได้หนึ่ง reroll สี่รหัส ก็จะได้รอบละสี่ reroll นะครับ ต่อสิบ สิบห้า สิบสี่ นาทีนะครับ ก็จะได้รวมทั้งหมดประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็จะได้สี่ สี่ถึงห้ารอบนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ เผลอๆถ้าได้สอง reroll ทั้งสี่รหัสเลยนะครับ ก็จะก็ตึงนะครับ อ่า แล้วแต่ดวงนะครับ ส่วนเพชรนี่นะครับ ก็ได้ ไอ ดี นะครับ ตาละสามร้อยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ไอ ดี ละสามร้อยนะครับ รวมๆก็ ตาหนึ่งก็พันสองนะครับ พันสองร้อยมั้ง ประมาณพันกว่าๆนะครับ สี่ ไอ ดี รวมกันนะ เนี่ยฮะ หนึ่ง หนึ่ง อันนี้ได้สอง อันนี้ได้สองนะครับ นี่ครับ พอจบนะครับ ให้เรานะครับ กด สามเหลี่ยมนะครับ ไอ้สามเหลี่ยม <laughs> สามจุด แล้วกด leave ออกจากเกมนะครับ กดไปเลยนะครับ อันนี้ก็กดคลิกคลิก แล้วก็กด leave กดคลิกคลิก กด leave กดคลิกคลิก กด leave นะครับ โอเค แล้วก็รอนะครับ ให้ออกจากเกมให้หมดก่อนนะครับ จริงๆก็ไม่ต้องรอให้ออกจากเกมทั้งหมดก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ถ้าคอมใครดีพอนะครับ แล้วก็รอแป๊บนึงนะครับ แล้วก็ กดหยุดเวลา แค่นี้นะครับ ง่ายๆ easy นะครับ ไม่ต้องกดหยุดใช้เมาส์ก็ได้นะครับ จริงๆใช้ เอฟ แปด หยุดก็ได้นะครับ แต่อย่าไปเผลอกดซ้ำนะครับ พอเรากดหยุดเวลาเสร็จแล้วนะครับ ให้เรานะครับมาที่ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วกด record นะ ตรงนี้นะ ให้เราเปลี่ยนมาเป็นอันนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรากด playback มาเป็น เอฟ แปด แทนนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เนี่ยที่ผมบอกว่าทำไมให้กดสูงๆนะครับ เวลาด้านบนนะครับ เพราะว่าถ้าเรากดต่ำนะครับ มันจะติดกับไอเนี่ยไอขาวๆเนี่ย พอกดปุ๊บมันก็จะเด้งอย่างนี้เลย อ่า ประมาณนี้นะครับ ให้เรากดสูงๆเข้าไว้นะครับ กดสูงๆ อันนี้พอมาด้านล่างให้เรากดต่ำๆ กดต่ำๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วน Roblox ใครนะครับ Roblox ใครนะครับ ที่มันเป็นเขียนว่า beta นะครับ beta เนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะมีคำว่า beta ใช่ไหม ให้เรานะครับ อ่า ให้เรานะครับ ไปที่ Roblox นะครับ ให้เราไปที่ Roblox นะครับ แล้วก็ไปที่ Setting นะครับ อ่า Privacy นะครับ อ่า ถูกเนี่ย System นะครับ ตรงนี้นะครับ อันที่สามนะครับ ก็มาปิดนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงไมโครโฟนนะครับ and Camera Input นะครับ ให้เราปิดไปทั้งสองอันเลยนะครับ มันก็จะไม่ขึ้น Roblox Beta นะครับ ไม่แน่ใจว่าใช่ไหม แต่ว่าผมปิดแล้วมัน ปิดแล้วมันไม่ขึ้นนะครับ อ่า รหัสหลักผมมันไม่ขึ้นนะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็มาสอนสี่เขานะครับ สำหรับใครที่อยากจะได้ อ่า ลิงก์มาโครผมนะครับ เดี๋ยวผมจะ จะ จะมาแจกทีหลังก็แล้วกันนะครับ ถ้าคลิปนี้มันตึงนะครับ โอเค ถ้ามันตึงผมก็จะแจกไว้ในใต้คอมเมนต์นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีนะครับ